สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News มาอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับคุณจิรภาสีตาบุตร และดิฉันพัชราพิญญาวาสนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรานะคะ ได้ สี่ ช่องทางด้วยกันแล้วนะคะคือที่
ค่ะ
True Vision ช่อง เจ็ดสิบสอง Speed Channel นะคะ แล้วก็ พี เอส ไอ True ที วี ช่อง ยี่สิบสี่ นะคะ รวมไปถึงเคเบิลท้องถิ่น ซี ที เอช และอีกหนึ่งช่องทางคือ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนลไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ ได้ทั้งสดและย้อนหลังเลยค่ะ
ใช่ค่ะและแน่นอนนะคะว่าวันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะคุณกวางกับดิฉันโอเองเนี่ยนะคะก็พร้อมที่จะนำเสนอข่าวสารต่างๆในโลกของยานยนต์ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะเริ่มต้นไปกันที่เรื่องแรกกันก่อนดีกว่าทุกวันนี้อีกหนึ่งปัญหานะคะคุณกวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่ๆเป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วรู้สึกว่ามันหงุดหงิดทุกเช้าและเย็นนั่นก็คือปัญหา
อ่าค่ะ อืม ค่ะรถติดอืม
รถติดถูกต้องแล้วนะคะเขาบอกว่าปัญหารถติดเนี่ยไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จริงๆนะคะแต่ว่าล่าสุดนั้นนะคะทางด้านของกรมการขนส่งทางบกเองค่ะก็ได้มีการนะคะจัดชุดอำนวยความสะดวกทางด้านการจราจรมากถึง สิบสอง จุดด้วยกันทางนี้ก็เพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในยามที่เกิดช่วงปัญหาวิกฤตจราจรติดขัดนี่เองนะคะโดยทางด้านของคุณสมชัยสิริวัฒนโชคอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกรมการขนส่งทางบกได้จัดชุดอำนวยความสะดวกด้านการจราจร สิบสอง จุด จุดที่หนึ่งก็คือบริเวณสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิดนะคะจุดที่สองบริเวณหน้าสนามบินดอนเมืองจุดที่สามบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจุดที่สี่บริเวณตลาดสะพานใหม่จุดที่ห้าบริเวณสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงจุดที่หกบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีพระรามสองฝั่งขาเข้านะคะและจุดที่เจ็ดก็คือบริเวณปากซอยวัดชัยพฤกษ์มาราถนนบรมราชชนนีจุดที่แปดบริเวณรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่อนนุชจุดที่เก้าบริเวณหน้าตลาดจตุตลาดนัดจตุจักรสองนะคะถนนสีหบุรานุกิจและบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตถนนสังคสันติสุขนะคะจุดที่สิบก็คือบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงวานทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกจุดที่สิบเอ็ดก็คือบริเวณนะคะห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะฝั่งขาเข้าและขาออกและจุดสุดท้ายจุดที่สิบสองก็คือบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลสำโรงและจะมีการเพิ่มอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครองโอ้โหมีแต่ห้างสรรพสินค้าทั้งนั้นเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะทางด้านของ กรมการขนส่งทางบกเองนะคะคุณกวางก็ยังได้มีการจัดชุดเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาเร่งด่วนนะคะด้วยการจัดเตรียมเครื่องมือสำหรับซ่อมแซมรถเบื้องต้นให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะกรณีรถเสียแล้วก็อำนวยความสะดวกณจุดที่มีปัญหาการจราจรมากทั้งในเขตของกรุงเทพมหานครอีกด้วยค่ะทั้งนี้ผู้ที่ประสงค์จะขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะศูนย์จัดการจราจรกองบังคับการตำรวจจราจรจดไว้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหารถเสียหรือว่ารถอะไรก็ตามเนี่ยนะคะศูนย์
ค่ะ
สอง ห้า หนึ่ง ห้า สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งห้า สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือว่าสายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ปัญหาโลกแตกจริงๆนะคะปัญหารถติดเนี่ยพอรถติดแล้วต้องยังไงไปขึ้นรถไฟฟ้ากันบ้างดีกว่านะคะโดยวันนี้ Speed News เนี่ยมีความคืบหน้านะคะการก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและในปริมณฑลมาฝากคุณผู้ชมนะคะรวมไปถึงนะคะการเสนอลดโครงการรถไฟฟ้าตามแผนแม่บทเดิมนะคะที่มีการอนุมัติไว้แล้ว
นะคะ อ่าค่ะ
สิบสอง สายนะคะตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ สิบ สายเท่านั้นนะคะโดยคุณคุณจุฬาสุขมานพนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนขเนี่ยนะคะท่านออกมาเปิดเผยค่ะว่าในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะจะมีการประชุมคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือว่าคจร.ที่มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยมีวาระการประชุมสองเรื่องหลักๆนะคะคือเรื่องของการรายงานความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลพร้อมกับมีการเสนอลดโครงการรถไฟฟ้าในแผนแม่บทจากที่มีการอนุมัติไว้คราวที่แล้วนะคะสิบสองสายเหลือเป็นเพียงแค่สิบสายเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยมีการรวบรวมเส้นทางที่อยู่ใกล้เคียงกันมาเป็นเส้นทางเดียวกันไม่ได้มีการตัดเส้นไหนออกค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้เสนอให้ทางคจร.อนุมัติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการจราจรเร่งด่วนในเขตกรุงเทพมหานครตามที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ลงมาแก้ปัญหาเรื่องการจราจรร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้งานเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงเนี่ยเสนอให้คจร.อนุมัติมาตรการสลับเวลาการทำงานของหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจแก้ปัญหาการจราจรในช่วงเร่งด่วนตอนเช้าและเย็น ซึ่งทางอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการจราจรและขนส่งระยะเร่งด่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะก็มีมติเห็นชอบกำหนดเป็นสามช่วงเวลานะคะคือช่วงเวลาที่หนึ่งก็คือแปดโมงเช้านะคะถึงสี่โมงเย็นช่วงเวลาที่สองคือแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นและช่วงเวลาที่สามก็คือเก้าโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะทางนี้เขาบอกว่านะคะก็เพื่อที่จะช่วยย่นระยะเวลาการเข้างานนะคะแล้วก็เลิกงานทำให้ใช้เวลาในสำนักงานเนี่ยน้อยลงไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะก็นับว่าจะเป็นการช่วยการประหยัดพลังงานไฟฟ้าจึงต้องนำเรื่องนี้มีการนำเสนอให้กับคจร.เห็นชอบก่อนที่จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติถึงจะมีการเริ่มปฏิบัติได้นั่นเองค่ะ
อืมตอนนี้ก็เป็นการช่วยประหยัดเวลานะประหยัดไฟฟ้าด้วยหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เป็นการช่วยในการให้รถเนี่ยติดน้อยลงด้วยนะ
นี่ ค่ะ ค่ะ คือก็เห็นด้วยจริงๆนะคะคุณกวางเพราะบางทีนะคะคนเนี่ยออกไปทำงานพร้อมกันกลับบ้านพร้อมกันนะคะแต่ว่าถนนนี่มันมีเท่าเดิมแต่รถนี่มันมีมากขึ้นเนี่ยนะคะมันก็ลำบากนะคะเวลาไปทำงานตอนเช้าเจอรถติดก็หงุดหงิดหัวใจทำให้ไม่มีความสุขตั้งแต่เช้า
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ สถิติล่าสุดนี่คือถนนเนี่ยมีน้อยกว่ารถสี่เท่าในกรุงเทพมหานครคุณโอ
ค่ะ ก็นั่นน่ะสิคะ แล้วในอนาคตต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชมคุณกวางจะมีรถนะคะที่กำหนดจะส่งให้กับผู้บริโภคอีกนะคะเราจะเอาถนนที่ไหนไปวิ่งคะคุณผู้ชมลองคิดหาคำตอบดูก็แล้วกันนะคะเอาละค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องงานนี้เขาบอกว่ารถจะเยอะอีกนะคะเพราะว่าประธานการจัดงานมหกรรมยานยนต์หรือว่า
เพิ่มขึ้นไปอีกใช่ ใช่
Motor Expo ครั้งที่ สิบเก้า บอกว่าปีนี้เนี่ยนะคะก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าจะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีก่อนๆค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะยืนยันว่าจะมีผู้ที่เข้าชมงานมากกว่าหนึ่งล้านหกแสนคนด้วยกันรวมทั้งนะคะยอดของผู้จองรถนั้นจะมีมากกว่า ห้าหมื่น คันจากการประกาศขยายเวลาการส่งมอบรถยนต์ในโครงการคืนภาษีรถยนต์คันแรกอย่างไม่มีกำหนดนะคะข้อมูลนี้ยืนยันจากคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ค่ะประธานบริษัทสื่อสากลจำกัดและประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า หรือว่า Motor Expo สองพันสิบสอง บอกถึงการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้ที่ Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองในงานโบลิ่งรวมใจสานสายสัมพันธ์สื่อมวลชน Motor Expo ครั้งที่ หก นะคะบอกว่าปีนี้เนี่ยจะจัดอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนแล้วก็จะมีผู้เข้าชมงานเกินกว่าหนึ่งล้านหกแสนคนและผลจากโครงการรถยนต์คันแรกของรัฐบาลที่ประกาศขยายระยะเวลาการส่งมอบรถยนต์ในโครงการคืนภาษีรถคันแรกอย่างไม่มีกำหนดนะคะแต่ว่าจะให้สิ้นสุดระยะเวลาการจองรถในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก็คือปลายปีนี้แหละรวมไปถึงยอดค้างส่งที่ส่งมอบไปจนถึงปีหน้าทำให้ยอดจองรถในปีนี้นะคะได้ปรับเป้าเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่มียอดกว่า สามหมื่น คันมาเป็น ห้าหมื่น คันในปีนี้ค่ะคุณกวาง
ใช่แล้วอืม
นะคะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยโอ้โหงานนี้ ถ้าดิฉันเป็นรัฐบาลดิฉันก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คือนโยบายดีประชานิยมหลายคนก็ชื่นชอบแต่อย่าลืมนะคะปัญหารถติดมันก็ตามมาเป็นกระบวนการเหมือนกันนะคะส่วนไฮไลท์ของงานในปีนี้ก็หนีไม่พ้นรถยนต์รุ่นใหม่ๆรวมไปถึง
ใช่ อืม ค่ะ
concept car ที่เป็นยานยนต์สำหรับอนาคตที่แต่ละค่ายรถพร้อมใจกันนำมาอวดโฉมในงานนี้ค่ะ
ครับงานของเรานะครับก็ปีนี้จะเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า พฤศจิกาแล้วก็จะไปสิ้นสุดวันที่ สิบ ธันวานะครับ สิบสอง วัน มาได้เลยนะครับทาง Impact เขาก็เรื่องการจราจรนี่เดี๋ยวนี้ก็ปรับตัวดีขึ้นมากเลยก็มากันมากๆนะครับจุดรับส่งเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีสี่จุด รอบๆเลยนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยที่เราเพิ่มขึ้นปีนี้ไม่ได้ลดลงนะครับก็ยังเหมือนเดิมก็ขอให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาชมงานกันมากๆครับ
ค่ะและสำหรับกิจกรรมโบลิ่งรวมใจสายสารสัมพันธ์สื่อมวลชนมอเตอร์เอ็กซ์โปครั้งที่ หก ที่บริษัทสื่อสากลจำกัดจัดขึ้นในครั้งนี้นั้นนะคะนายขวัญชัยก็บอกอีกนะคะว่าเป็นการจัดงานเพื่อกระชับความสัมพันธ์และขอขอบคุณนะคะสื่อมวลชนทุกท่านที่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสื่อสากลมาโดยตลอดซึ่งงานนี้นอกจากจะเป็นการแข่งขันโบลิ่งระหว่างสื่อมวลชนสายยานยนต์แล้วยังมีการจับสลากรับของรางวัลมากมายอีกด้วยนะคะก็เป็นการขอบคุณนะคะสื่อมวลชนสายยานยนต์นะที่ร่วมกันทำงานมากับบริษัทสื่อสากลมาโดยตลอด
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะอ่านะ คะอ่าเดี๋ยวช่วงนี้
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวดีดีกว่านะตอนนี้บอกว่ารถเนี่ยออกกันไม่เว้นแต่ละวันใช่ไหมคะข่าวดีก็คือค่ายรถยนต์ของยุโรปเนี่ย
อ่า ถูกต้อง อืม
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพื่อที่จะผลิตรถยนต์นะคะ เพื่อต้อนป้อนให้กับตลาดในอาเซียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ
ค่ะ
โดยหม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม บอกภายหลังการหารือร่วมกับสมาคมศูนย์ส่งเสริมธุรกิจยูโรเปียนอาเซียนนะคะว่าผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศกลุ่มยุโรปอย่างเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz Volvo Scania นะคะสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมเพื่อผลิตรถยนต์จำหน่ายในตลาดอาเซียนหลังจากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซีเนื่องจากไทยค่ะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในภูมิภาคและมีความพร้อมทางด้านของชิ้นส่วนโดยทางสมาคมศูนย์ส่งเสริมธุรกิจยูโรเปียนอาเซียนซึ่งเป็นภาคเอกชนจากสหภาพยุโรปได้ให้ไทยนะคะเร่งแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานทั้งระบบที่มีฝีมือและก็แรงงานที่ไร้ฝีมือในกลุ่มของอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยค่ะเบื้องต้นนี้นะคะสมาคมมีความตั้งใจที่จะร่วมงานกับกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการและสถาบันยานยนต์ในการพัฒนาทรัพยากรในการป้อนให้โรงงานนอกจากนี้นะคะก็มีการกำหนดและก็ตรวจสอบมาตรฐานอุตสาหกรรมของไทยและก็ยังมีขั้นตอนล่าช้านะคะซึ่งได้สั่งการให้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเร่งกำหนดขอบเขตให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนก่อนที่จะเปิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และข้อมูลบริหารจัดการน้ำโดยขอให้มีการแจ้งเตือนในระดับที่เป็นรูปธรรมกันมากขึ้นในเรื่องของสถานการณ์น้ำปีนี้นี่ค่อนข้างที่จะเบาใจลงไปได้แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะนะคะก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราอ่วมอรไทยกันไปเยอะนะคะหลายฝักหลายฝ่ายไม่ใช่เฉพาะในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์เท่านั้นแต่ว่าโชคดีอย่างมากนะคะคุณกวางคุณผู้ชมที่ทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์หลายค่ายใหญ่ๆหลากหลายบริษัทนั้นยังไม่คงหนีไทยไปปักหลักนะคะสร้างโรงงานผลิตในประเทศเพื่อนบ้านแทนนะคะยังคงรักประเทศไทยอยู่แต่ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลเอาไม่อยู่เนี่ยนะคะไม่แน่นะปีหน้าเนี่ยจะไปเนี่ยอะไรก็รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะคะ
อืมฮึ ใช่ค่ะ ใช่ อืม อืม แต่ตอนนี้ก็เริ่มน่าจะเบาใจได้แล้วนะแกมีก็ผ่านไปแล้วพระพิรุณก็ไม่รุนแรงนะก็ขอให้ปีนี้น้ำไม่ท่วมแล้วกัน
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาพาคุณผู้ชมไปที่เรื่องราวของทางค่ายเชฟโรเลตนะคะกับอีกหนึ่งงานค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะเชฟโรเลตจับมือกับแบรนด์ Playhouse อวดโฉมเชฟโรเลตโซนิกนี่นะคะในแคทวอล์กของงาน Elle Fashion Week สองพันสิบสอง ค่ะ